สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับวันนี้ผมพามาชม Camry Hybrid นะครับผมคันนี้ใส่เป็นล้อขอบ สิบแปด นิ้วนะที่เราเห็นเนี่ยเอ้ย สิบเก้า นิ้วนะครับย้ำว่า สิบเก้า นะครับกับยาง สอง สาม ห้า สี่สิบ นะครับผมลูกค้าเน้นใช้งานนะครับแล้วก็ อยากให้ล้อหลังเนี่ยหน้าหลังเนี่ยเท่ากันนะครับซึ่งผมก็จัดให้นะครับกับล้อ แปดจุดห้า นะครับเป็นล้อ BBS CIR งานไทย AOW สี PlatinumSilver นะครับผมกับสเปคขอบ สิบเก้า กว้าง แปดจุดห้า ทั้งหน้าและหลัง Offset สี่สิบ นะครับเน้นไม่ล้นนะครับผมแล้วก็ใส่ยางใหญ่ๆเลยนะครับกับ สอง สาม สี่สิบ สิบเก้า นะครับก็ถือว่าเป็นยางใหญ่ระดับหนึ่งนะครับกับชุดโหลดนะครับ คันนี้ใส่เป็นชุดโหลดของตัวเทอินนะครับมองเห็นไหม ชุดโหลดเทอินนะครับชุดโช้คเทอินอ่ะ ไม่เห็นใช่ไหมโอเค แล้วก็ความสูงนะครับคันนี้เดี๋ยวผมให้ดู กว้าง แปดจุดห้า off สี่สิบ ก่อนนะครับหุบเลยหายเข้าไปในซุ้มเลยนะครับ แล้วก็ fitment คันนี้ ลูกค้าต้องการ ให้สองนิ้วสอดด้านด้านหลัง ด้านหน้าหนึ่งนิ้วสอดเดี๋ยวลองดูอ่ะ สองนิ้วสอดนะครับเมื่อกี้ปรับ fitment ลงมาจากเดิมนิดนึงนะครับจาก standard เลยนะล้อเดิมสิบหกนะครับตอนนี้อยู่ที่สองนิ้วมือสอดนะครับ กับล้อขอบสิบเก้าเลยนะครับกับยาง Primacy นะครับ นี่ในส่วนของด้านหลังเดี๋ยวพาไปดูด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็ประมาณหนึ่งนิ้วครึ่งนิ้ว หนึ่งจุดห้า นิ้วมือสอดนะครับลูกค้าอยากได้ประมาณนั้นนะ ลองดู อ่าประมาณ หนึ่งจุดห้า นิ้วจริงนะครับเพราะว่าด้านหน้าเนี่ยจะเตี้ยกว่าด้านหลังประมาณ ศูนย์จุดห้า นะครับตาม step ที่เราวัดก่อนจะเซตลงมานะครับเนี่ยครับเลยเข้าไม่ได้สองนิ้วนะครับ fitment จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับ แปดจุดห้า offset สี่สิบ ก็ไม่ล้นนะครับ นี่ไม่ล้นเลยนะครับ fitment พอดีเป๊ะนะครับ ทั้งหน้าและหลังเนี่ยสวยๆนะครับเดี๋ยวก็ทำการจัด ชุดเบรกใหญ่อีกนะครับคันนี้เดี๋ยวไปใส่เบรกต่อเลยนะครับ ล้อเปล่าชุดนี้ราคานะครับ สามหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ขอบ สิบเก้า สี่วงราคา สามหมื่นสี่พัน บาทนะครับ PlatinumSilver นะครับย้ำนะครับว่า PlatinumSilver นะครับ ส่วนตัวยางนะครับลูกค้าสามารถเลือก step ยางได้เลยนะครับเริ่มต้นล้อพร้อมยางนะจัดอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทได้เลยนะครับผมสามารถจัดให้ได้นะครับ โอเคไปดูล้อต่อนะครับป่ะ ร้อนจัดๆเลยมาดูล้อต่อนะครับผมตัวนี้จะเป็นล้อ BBS CIR นะครับ งาน AOW นะครับผมเป็นสี PlatinumSilver นะครับจะเป็นออก เขาเรียกว่า Hyper Silver ออกโทนเทา ด้านนะครับแล้วก็ ตัวขอบจะเป็นขอบกึ่ง เป็นขอบกลึงจากโรงงานแล้วนะครับ นี่เห็นไหม สวยเลยนะครับกับ สิบแปด กว้างแปด สิบเก้า กว้าง แปดจุดห้า offset สี่สิบ นะครับ แล้วด้วยยาง มิชลินนะครับผมตัวนี้เป็น Primacy นะครับกับตัว เบอร์ สอง สาม สี่สิบ สิบเก้า นะครับ ดอกยางลายเรียบนะครับ แต่แก้มอมสวยจัดเลยนะครับ นี่ดอกยางลายเรียบๆแต่แก้มเนี่ยมีริมกาดอมขอบล้อนะครับ ยางดึงนิดๆกับล้อ แปดจุดห้า ก็ดึงเบาๆนะครับ ดึงไม่ได้เยอะมากนะครับ นี่ ตัวล้อเป็นความเหลือบเห็นไหมเหลือบๆเงาๆด้านๆนะ สวยอะ อาจจะให้ดูกับแสงแสงแดดนี่พอโดนแสงก็สว่างเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวล้อกับยางนะครับ โอเคนะครับผมก็เอาไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกและแนวทางในการ แต่งนะครับกับตัวรถ Toyota Camry นะครับ หรือจะเป็น Civic เอฟ อี นะครับ หรือจะเป็น Accord ตัวใหม่นะครับ สามารถใส่ได้กับล้อ สิบเก้า ทุกคันนะครับ ที่ผมแจ้งไปใส่ได้เลยนะ ก็สนใจลองสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ผมกับร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ เบอร์โทรด้านบนขวามือเลยนู่นข้างหลังรถนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า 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 นครทรัพย์ยางยนต์ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ หล่อจัด